ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นมัวร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจสักคน <laughs> อย่าเพิ่งปิดคลิปค่ะ อย่าเพิ่งปิดคลิปเพื่อนๆไม่ได้เข้าผิดช่องแต่อย่างใดค่ะ Monster Block Monster Block Monster Block S S วันนี้เป็นวันที่เจเล็กไม่อยากทำคลิปเลย แต่มันต้องทำสักกิจนึง คือว่ามันวิบมันมันวิบมันวิบอย่างแรง ตื่นขึ้นมามันก็ยังวิบอยู่ ยังอารมณ์เสียอยู่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ค่ะ บอสคนนี้ไม่สามารถที่จะเยียวยาอะไรได้แล้วค่ะ บอสช็อกช้ำมาก เมื่อคืนบอสก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะคะ แล้วก็นอนดูค่ะ แหมเรานำไปตั้งเยอะ นอนดูสบายสบายชิวๆค่ะ จากนอนก็กลายเป็นยันตัวขึ้นนั่ง จากนั่ง ทีนี้กลายเป็นยืนจากยืนก็ต้องนั่งค่ะ เพราะว่าไม่มีแรงยืนแล้ว ตอนที่เสียไปเซตแรกเราก็คิดว่าแหมเดี๋ยวเซตที่สองเซตที่สามเก็บสามเซตรวดสบายสบายตอนเปิดทีวีมาค่ะ เห็นนักกีฬาไทยสวมเสื้อสีขาว ไม่ได้รู้สึกวิตกกังวลอะไรเลย คิดว่าสีขาวแล้วไง แหมเจออียิปต์สบายสบายแมตช์แรกที่เจอกับเม็กซิโกว่าแย่แล้วค่ะ เมื่อคืนค่ะ แย่กว่าเดิมอีกอาจจะต้องบันทึกลงกินเนสบุ๊กก็ได้นะคะว่าแมตช์นึงน่ะวอลเลย์บอลหญิง U สิบเก้า ของไทยตีติดบล็อกไป ยี่สิบ แต้มด้วยกันน่ะ เมื่อวานก็ทำคลิปพรีวิวค่ะ ก็ไปดูฟอร์มของอียิปต์มา เขาเจอกับเยอรมันเจอกับแคนาดาเขาไม่ได้บล็อกได้เยอะแยะอะไรขนาดนี้เลยนะคะ แต่ว่าพอเรามาเจอกับอียิปต์ทำไมเขาดักบล็อกได้หมดเลยอ่ะ ตอนนี้เราแข่งไปแล้วสามแมตช์นะคะแมตช์แรกเราเจอกับเม็กซิโกค่ะ เราบล็อกเขาได้ศูนย์แต้ม เม็กซิโกบล็อกเรากลับมา สิบสาม แต้มค่ะ เจอกับแคนาดา เราบล็อกแคนาดาได้ แปด แต้ม แคนาดาบล็อกเรากลับมา สิบสี่ แต้มค่ะ และเราเจออียิปต์ เราบล็อกอียิปต์ได้ หก แต้ม อียิปต์บล็อกเราคืนมา ยี่สิบ แต้ม รวมแล้ว สาม แมตช์ ทีมชาติไทยเราโดนบล็อกไปทั้งหมด สี่สิบเจ็ด แต้มค่ะเป็นสถิติที่สะพรึงมากๆค่ะ ช็อกโลกช็อกจักรวาลไปเลย ไม่ว่าจะจ่ายไปทางหัวเสาซ้าย หัวเสาขวาจ่ายบอลเร็ว จ่ายสามเมตร โดนหมดเลยค่ะ ไอเราก็ดูไม่เป็นนะคะว่ามันผิดที่ตัวตีหรือว่ามันผิดที่มือเซตหรือว่าอะไรยังไงและเราก็ไม่สามารถให้คำแนะนำชี้แนะได้ค่ะว่าจะต้องตียังไงไม่ให้เขาบล็อกได้อย่างนั้นน่ะมันจะต้องแก้ปัญหายังไงมันเป็นโจทย์ใหญ่ มากๆนะคะ กับทฤษฎีและวิธีปฏิบัติไม่มีทางหรอกค่ะ ที่ในการฝึกซ้อมจะไม่มีการฝึกซ้อมตีกันตีให้มันทัชบล็อกออกไป ตีให้มันไม่จมบล็อกนะแน่นอนว่าเด็กถูกซ้อมมาอย่างหนักอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้เราเคยมีความคิดว่านักกีฬาของเราตัวเตี้ย เพราะฉะนั้นเราตีติดบล็อกเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าตอนนี้นักกีฬาของเรามีความสูงที่ใกล้เคียงกับคู่ต่อสู้แล้วค่ะ และก่อนหน้านี้นักกีฬาของเราที่ตัวเตี้ยๆค่ะ ในรายการวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วค่ะ น้องใบเตยบาดเจ็บนะคะ หัวเสาก็เลยเป็นน้องแพรวฐานิตาเอี่ยมละออกับน้องฟ้าใส ซึ่งมีความสูงน้อยมากๆค่ะ ไม่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าไม่ได้เจอการตีติดบล็อกขนาดนี้เลย และมือเซตก็เป็นคนคนเดียวกันค่ะ นั่นก็คือน้องผักกาดบันทิตาคงนอก แต่ทีนี้เราไม่รู้ไงว่าปีที่แล้วน้องผักกาดเซตดีกว่านี้ หรือว่าปีนี้น้องผักกาดก็เซตเหมือนเดิม แต่ว่าตัวตีตีไม่ได้เอง สาเหตุที่นักกีฬาตัวเตี้ยตีไม่ติดบล็อก นั่นก็เป็นเพราะว่านักกีฬาตัวเตี้ยมีความคล่องตัวสูงค่ะ เข้าบอลเร็วกว่า ถึงบอลเร็วกว่าก่อนที่บล็อกจะตามมาบล็อกทัน คืออันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเจเล็กนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีความรู้แต่อย่างใดและทำไมคู่ต่อสู้ของเราถึงตีเราผ่านบล็อกได้สบายๆล่ะคะ จากสถิติ สาม แมตช์ที่ทีมชาติไทยของเราลงสนาม เราบล็อกคู่ต่อสู้ได้น้อยมากๆค่ะ เราโดนเขาบล็อก สี่สิบเจ็ด แต้มค่ะ แต่ว่าเราบล็อกเขาได้แค่ สิบสี่ แต้มมา เจอเม็กซิโกบล็อกได้ ศูนย์ แต้ม เจอแคนาดาบล็อกได้ แปด แต้ม เจออียิปต์บล็อกได้ หก แต้ม การขึ้นบล็อกของเรากลายเป็นการขึ้นบล็อกเพื่อให้เราจะเสียแต้มมากกว่าได้แต้มเมื่อคืนหัวเสาของเขาหมายเลข สิบเจ็ด ก็คือผู้เล่นที่ทำแต้มได้สูงสุด และบุกทีไรก็มักจะได้แต้มนะคะ เขาก็เป็นผู้เล่นที่ไม่ได้สูงมากนัก ไม่ได้เทคตัวสูงเลยค่ะ ออกจะค่อนข้างเถอะทะด้วยซ้ำไป แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะจับบล็อกเขาได้เลย คือไม่ว่ามือเซตเขาจะจ่ายไปหัวเสาไปบีหลังไปบอลเร็ว เขาตีได้แบบโล่งๆซะส่วนใหญ่ ซึ่งมันต่างจากของเราอ่ะ จ่ายไปตรงไหนก็โดน จ่ายไปตรงไหนก็โดน เปลี่ยนเอา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรมาขึ้นตีก็จมบล็อกเหมือนกันค่ะ คือนักกีฬาของเราในชุด ยู สิบเก้า เป็นนักกีฬาที่มีความสูงที่โดดเด่น แต่ว่าในเรื่องของความสูงนั้นเป็นความสูงที่ไม่ได้พร้อมเพรียว นักกีฬาที่มีความสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ในช่วงวัยนี้ของคนไทยค่ะ จะเป็นนักกีฬาที่ยังมีความไม่ลงตัวในเรื่องของสรีระรูปร่างเพราะว่าเราไม่ใช่สรีระแบบฝรั่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจรอคอยกันนิดนึงค่ะ อย่างน้องศศิ ศศิธรเจตะ เป็นผู้เล่นที่มีความสูงอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร แต่ว่ามีความพร้อมเพรียวค่ะ มีความรวดเร็วคล่องแคล่ว แต่ว่านักกีฬาในชุดนี้ถ้าผ่านเวลาไปอีกสักปีสองปี ก็คิดว่าความรวดเร็วคล่องแคล่วก็จะมีเพิ่มมากขึ้นค่ะ ตอนนี้ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือในเรื่องของเกมบุกพลังโจมตีค่อนข้างดีเลยค่ะ สามแมตช์ที่ผ่านมาถ้าดูเฉพาะเกมบุกเราก็ไม่ได้เป็นรองใครหรอกค่ะ แต่ว่าเราเป็นรองมากๆในเรื่องของการรับบอลแรกค่ะ รับบอลแรกเนี่ยโอ้ยมันสุดย่ำแย่ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นนักกีฬาทีมชาติไม่ว่าจะเป็นชุดเยาวชนชุดไหนไปเล่นค่ะ คือทุกชุดมันก็ไม่ค่อยดีนั่นแหละ แต่ว่าชุด U สิบเก้า ของปีนี้ถือว่าการรับบอลแรกนี่แย่ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาเลยค่ะ สามแมตช์ที่ผ่านมาเราเสิร์ฟเอสได้ ยี่สิบ แต้มค่ะ ในแมตช์แรกกับเม็กซิโกเราเสิร์ฟเอสไป สาม แต้ม เม็กซิโกเสิร์ฟเอสใส่เรา สิบสาม แต้ม ในแมตช์ที่สองค่ะเราเสิร์ฟเอสใส่แคนาดาได้ แปด แต้ม แคนาดาเสิร์ฟเอสใส่เรา สี่ แต้ม และแมตช์เมื่อคืนค่ะเจออียิปต์เราเสิร์ฟเอสไป เก้า แต้ม อียิปต์เสิร์ฟเอสมา สิบเอ็ด แต้ม รวมทั้งหมด สาม แมตช์เราโดนเสิร์ฟเอสไป ยี่สิบแปด แต้ม คือเรื่องเสิร์ฟเอสมันก็เรื่องนึงนะคะ แต่ว่าลูกที่ไม่เสิร์ฟเอสแต่ว่ารับไม่เข้าจุดรับปลิ้นรับกระชอกรับและเล่นต่อไม่ได้ กลายเป็นว่าเขาได้บุกกลับแล้วเขาก็ได้แต้มง่ายๆค่ะ คือปีทั้งปีเราจะเห็นว่าการจัดการแข่งขันในระดับวอลเลย์บอลเยาวชนในประเทศไทยนี่มีถี่มากเยอะมากค่ะ และเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของ basic ขั้นพื้นฐาน และทำไมพอเราไปแข่งกับต่างชาติทำไม basic พวกนี้มันถึงไม่มีให้เราได้เห็นแบบชื่นตาชื่นใจเลยอ่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะต้องแก้ไขยังไง จะต้องฝึกกันแบบไหน แล้วพอเราพลาดไปค่ะ ความมั่นอกมั่นใจมันหายไปหมด การที่จะขึ้นตีสู้กับบล็อกนี่ก็หายไปเยอะ มองเห็นค่ะว่าบางครั้งนักกีฬาของเราก็พยายามแก้ไขนะคะ ตีไม่ได้ก็พยายามปัดหยอดบ้าง หรือว่าเปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศในการตีได้ผลไม่ได้ผลบ้างก็เห็นถึงความพยายามค่ะ คือมันมีข้อดีอยู่อย่างนึงแหละ ตรงที่เรามองเห็นปัญหา แต่ว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ไหม ก็เท่านั้นเองค่ะสำหรับรายการวอลเลย์บอลหญิง U สิบเก้า ชิงแชมป์โลก ทีมชาติไทยของเราก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบถัดไปค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะว่า สอง แมตช์ที่เหลือเราจะเจอกับเยอรมัน และแมตช์สุดท้ายเจอกับโครเอเชียค่ะ รายการนี้แต่ละกลุ่มมีทั้งหมด หก ทีมด้วยกันค่ะ และแต่ละกลุ่มเขาก็จะเอาอันดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้าไปเล่นในรอบถัดไป ส่วนทีมชาติไทยของเราก็จะได้ผ่านไปเล่นในรอบจัดอันดับค่ะเราเข้าเป็นอันดับที่หก เราก็จะไปเจออันดับที่ห้าของอีกสายหนึ่ง เราอยู่กลุ่ม A เราจะไขว้ไปเจอกับกลุ่ม C ค่ะ อันดับที่ห้าของกลุ่ม C ตอนนี้ก็คือสเปนค่ะ แต่ว่าถ้าเราบังเอิญไม่ได้เข้ามาเป็นอันดับที่หก เราอาจจะเข้ามาเป็นอันดับที่ห้า เราก็จะไปเจอกับเปรู อันนี้แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ เพราะว่าการแข่งขันมันก็ยังเหลืออีกตั้งสองแมตช์ค่ะ เรายังไม่รู้หรอกว่าใครจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ไม่แน่นะคะ สองแมตช์สุดท้าย ถ้าทีมชาติไทยของเราสามารถคว้าชัยชนะได้ทั้งสองแมตช์ เราก็อาจจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เลวร้ายที่สุดเราก็คว้าอันดับที่ ยี่สิบสี่ กลับบ้าน แล้วก็กลับมาฝึกซ้อมกันใหม่ค่ะ ยังมีเวลาเพราะว่าอายุยังน้อยๆนะคะทำคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวเจ๊เล็กจะไปฝึกร้องเพลงใหม่อีกสักเพลงสองเพลงนะคะ เอามาร้องให้เพื่อนๆฟังค่ะ แหมเราร้องนิดเดียวผิดคีย์ด้วยเขาคงไม่ฟ้องค่าลิขสิทธิ์หรอกนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชมกัน และก็ร่วมพูดคุย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ